Happy birthday to เอาอีกรอบนึง เอาใหม่ สาม สี่ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ก็อย่างนี้
อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน เออ อยากเป็นอะไรโตขึ้นน่ะ ต๊อด
เป็นยูทูบเบอร์ เป็นนักร้อง
<laughs>
เป็นนักร้องเลยเหรอ
เออ เออ ไม่แน่นะ เห็นต๊อดอยู่บนเวทีอ่ะ
กูจะอยู่ทันไหมเนี่ย
ร่างกายแข็งแรง ขอให้ประสบความสำเร็จ
เปิดไฟ
การครับ
โอเค แผนกเปิดไฟ ไหน
เหมือนกัน
แรงๆ หน่อยต๊อด แรงๆ แรงๆ อ่ะ เออ เย้